ว่าในชุมชนนี้ เมื่อก่อนจากเดิมนะคะก็คือบ้านที่มีแต่เสา มีมีแต่แบบปลวกกินพังๆพอมีโครงการนี้มาช่วยก็ได้ซ่อมแซมบ้านอย่างที่เห็นนี้ค่ะและก็คนในหมู่บ้านนี้ก็คือว่าจะ หาหาเช้ากินค่ำคือว่าไม่มีทางที่ว่าจะกู้ธนาคารอะไรมาสร้างก็ไม่มีทาง เรามีบ้านทุกวันนี้ก็คือพวกเรามาร่วมกลุ่มกันค่ะ
การรวมกลุ่มกันจนเกิดเป็นความเข้มแข็งในชุมชนทำให้มีพลังเกิดเป็นกระบอกเสียงเข้าถึงหน่วยงานภาครัฐได้ง่ายขึ้นอย่างที่ชุมชนรูสมิแลจังหวัดปัตตานีแห่งนี้พี่ดะบอกครับว่าชาวบ้านในชุมชนมีความยากจนเวลาบ้านเกิดทรุดโทรมหลังคารั่วหรือเกิดความผุพังก็ไม่มีเงินที่จะซ่อมแซมเมื่อเกิดการรวมกลุ่มจนเข้าถึงหน่วยงานภาครัฐก็ทำให้เกิดการเข้าช่วยเหลือโดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.ผ่านสภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลรูสมิแลเกิดเป็นโครงการบ้านพอเพียงโครงการที่เข้ามาแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยสำหรับครอบครัวที่มีรายได้น้อยฐานะยากจนมีสภาพบ้านเรือนทรุดโทรมให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยมีงบไม่เกินหลังละ สองหมื่น บาทเพื่อนำมาซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมโดยมีชาวบ้านช่างจิตอาสาในชุมชนร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะเป้าหมายในการรวมกลุ่มของกะก็คือมีสองด้านนะคะหนึ่งก็คือการเข้าถึงของหน่วยงานได้ง่ายขึ้นนะคะ
และเพื่อให้มีกองทุนเอาไว้ซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆที่เดือดร้อนต่อไปจึงมีการตกลงกันว่าสมาชิกที่ได้รับงบประมาณจะต้องคืนเงินเข้ากองทุนบ้านพอเพียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นถ้าได้รับงบ สองหมื่น บาทก็จะต้องทยอยคืนเงินเข้ากองทุนเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาททุกๆเดือนจนกว่าจะครบ สองหมื่น บาท พลังของกลุ่มสตรีรูสมิแลนอกจากจะลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงหน่วยงานภาครัฐแล้วยังลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในเรื่องของรายได้ของคนในชุมชนโดยการสร้างอาชีพอีกทางหนึ่ง
แล้วก็สองก็คือลดปัญหาความเป็นอยู่หมายถึงสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
กลุ่มเย็บผ้าก็เป็นหนึ่งในกลุ่มอาชีพที่กลุ่มสตรีรูสะมิแลได้สร้างขึ้นมา โดยกลุ่มนี้จะมีการเย็บผ้าเป็นชุดที่ชาวมุสลิมมีความจำเป็นต้องใช้ เช่น ชุดที่ใช้ในการละหมาด และชุดที่ต้องใช้ในวันสำคัญ อย่างวันฮารีรายอ โดยกลุ่มนี้จะทำการตัดเย็บชุดเพื่อขายในชุมชน ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด เพื่อให้คนในชุมชนสามารถเข้าถึงได้ในราคาที่ถูก และยังมีการส่งขายตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ นอกจากกลุ่มเย็บผ้าแล้ว ก็ยังมีอีกหลายอาชีพที่กลุ่มสตรีรูสะมิแลได้ร่วมกันทำ ทั้งกลุ่มการทำไข่เค็ม กลุ่มการทำน้ำมันสมุนไพรกลัสตุลี กลุ่มการทำปลาเค็มที่ใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายจากชุมชน มาแปรรูปเป็นปลาแห้ง ปลาเค็ม และปลาหวาน ส่งขายทั้งในชุมชน ตลาด และส่งขายตามออเดอร์ เรียกได้ว่าแต่ละกลุ่มอาชีพก็จะมีการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพื่อมาใช้จ่ายภายในครอบครัว ต่างจากเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มสตรีรูสะมิแล
อยากจะให้ที่นี่เป็นศูนย์กลางเหมือนเช่นปลาก็จะมีศูนย์ในการรับซื้อของของค่ะเป็นศูนย์รวมของสินค้าในตำบล
อืม ครับ
ค่ะมารวมเพราะว่าเราเป็นเป็นตัวกระจายสินค้าไปให้เขาก็ได้เป็นการส่งเสริมรายได้จากที่คนที่ไม่มีกำลังที่จะเข้าต่อกับในงานสื่อสารกับ
ครับ
ก็จะเป็นคนไปเชื่อมโยงลดความเหลื่อมล้ำในการ
อืม อืม
สื่อสารบางทีบางคนเขาไม่กล้าเราก็เป็นเป็นตัวกลางให้
อืม
อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะ ก่อนที่จะมีการทำกลุ่มปลาแข้ง
หมายถึงว่าอยู่บ้านเฉยๆเราก็ไม่ได้มีอาชีพไม่มีรายได้
ไม่มีค่ะ เปลี่ยนไปก็คือมีรายได้เสริมจากรายได้หลัก ก็คือจากรายได้ของสามีก็มีรายได้เสริมจากของเรา ก็ได้จุนเจือครอบครัวบ้างค่ะ
คือก่อนหน้านี้ก็ว่างงานค่ะ แล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่บ้านเลี้ยงลูกค่ะ หลังจากที่มารวมกลุ่มก็คือได้รับความรู้จากอาจารย์สอนก็คือที่บ้านก็คือกลับไป ทำของคนในบ้านก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็คือเริ่มรับของ ชาวบ้านก็คือเริ่มรับเริ่มเริ่มรับงานค่ะ ก็เริ่มมีรายได้
เรามาถึงตอนนี้หลายคนสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ว่าทำไมต้องเป็นกลุ่มสตรี นั่นก็เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงในชุมชนแห่งนี้จะดูแลทำงานบ้าน ไม่มีรายได้ จึงมีเวลาในการทำงานพัฒนาชุมชน และหารายได้เพิ่มได้อีกทางหนึ่ง ส่วนเรื่องของรายได้ของกลุ่มสตรีนั้น พอช.มีนโยบายส่งเสริมการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชน ในระดับตำบลหรือเทศบาลทั่วประเทศ เพื่อเป็นกองทุนเอาไว้ช่วยเหลือสมาชิกและผู้ด้อยโอกาสในตำบล โดยให้สมาชิกสมทบเงินวันละหนึ่งบาท หรือเดือนละสามสิบบาท ปีละสามร้อยหกสิบห้าบาท แล้วนำเงินนั้นมาช่วยเหลือสมาชิกในยามจำเป็น โดยรัฐบาลจะร่วมสมทบเงินเข้าร่วมกองทุน ผ่านพอช.เพื่อให้กองทุนเติบโตช่วยเหลือสมาชิกได้อย่างทั่วถึง